สครับหน้าโยเกิร์ตอะโวคาโดช่วยเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาตอบคำถามลูกค้ากันนะคะ ว่ามีลูกค้านะคะสอบถามกันเข้ามาว่าสครับหน้าอะโวคาโดโยเกิร์ตนะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนจะมารับฟังคำตอบกันนะคะ ยังไงนะคะ ช่อง PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวมารับฟังคำตอบกันเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวสครับหน้าอะโวคาโดและโยเกิร์ตตัวนี้ใช่ไหม ตัวที่เป็น active หลักเลยของตัวนี้เนี่ยจริงๆ คือเขาก็จะมีในส่วนของตัวอะโวคาโด oil นั่นเองนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวโยเกิร์ต extract นั่นก็คือตัวสารสกัดโยเกิร์ตด้วยนั่นเองนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขามีหลายตัวมากๆเลยที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผิวเป็นหลักเลยนั่นเองนะ คือตัวนี้จะเหมาะมากเลยถ้าใครที่แบบต้องการจะมีแบบผิวออร่าใช่ปะผิวออร่าแล้วก็ในส่วนนี้นี่ก็คือช่วยทำให้แบบว่าเผยผิวออร่าแบบมีสุขภาพดีด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของรายละเอียดกันนั่นเองนะ ตัวอะโวคาโด oil ตัวนี้จริงๆเนี่ยคือนอกจากจะแบบมีในส่วนของประโยชน์เนี่ยในแง่ของสุขภาพแล้วใช่ไหมในแง่ของการรับประทานนะ แต่เรื่องเกี่ยวกับการบำรุงผิวพรรณนะ ตัวนี้ตัวน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยก็สามารถช่วยบำรุงผิวพรรณได้ด้วยนั่นเองนะ เพราะว่าตัวน้ำมันอะโวคาโดเนี่ยจริงๆแล้วคือเขามีในส่วนของตัววิตามิน อี ใช่ไหมวิตามิน อี เขาจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับถ้าใช้ในส่วนของการดูแลผิวภายนอกเนี่ยคือตัวนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการนำพาพวกสารอาหารต่างๆเนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดีนั่นเองนะจ๊ะ ก็เหมาะมากๆเลยเนี่ยสำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องริ้วรอย รอยหมองคล้ำใช่ไหมหรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผิวเราให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วในส่วนของตัวสารสกัดโยเกิร์ตตัวนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวโยเกิร์ตเนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการเกิดเซลล์ใหม่นั่นเองนะจ๊ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเผยผิวที่ดูมีสุขภาพที่ดีแล้วก็กระจ่างใสแล้วก็ช่วยทำให้ผิวนุ่มด้วยนั่นเองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือตัวสครับหน้าอะโวคาโดใช่ไหมแล้วก็มีส่วนผสมของโยเกิร์ตตัวนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยเม็ดสครับของเขาเนี่ยที่แบบว่าค่อนข้างแบบละเอียดมากๆเลย คือถ้าใครเนี่ยที่แบบมีปัญหาเรื่องแบบเป็นผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางใช่ไหมหรือว่ากังวลว่าตัวเม็ดสครับเนี่ยจะบาดผิวหรือเปล่าเนี่ยก็คือบอกเลยว่าสูตรนี้เหมาะมากๆสำหรับผิวที่บอบบางแล้วก็ผิวแพ้ง่ายด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ก็คือตัวสครับหน้าอะโวคาโดเนี่ยแล้วก็มีส่วนผสมของตัวโยเกิร์ตเนี่ยจะเหมาะมากเลยสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง แล้วก็อยากจะสครับหน้า แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสครับหน้าก็ยังมีตัวที่ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นบำรุงผิว แล้วก็ช่วยเรื่องลดริ้วรอย แล้วก็รอยหมองคล้ำต่างๆนะจ๊ะ เพื่อที่จะทำให้เผยผิวหน้าที่กระจ่างใสนั่นเองนะ แต่ว่านอกจากที่แบบสาวๆคนไหนที่แบบถ้าใครนะ อยากที่จะสามารถบำรุงผิวกายเนี่ยตัวนี้สามารถขัดผิวกายได้ไหม บอกเลยว่าตัวนี้ก็สามารถขัดผิวกายได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็จริงๆแล้วคือ multi มากเลยสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนั่นเองนะจ๊ะก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอย หรือว่าอยากจะแบบว่าสครับผิวหน้า แต่ว่าอยากได้ตัวที่ช่วยเรื่องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็เป็นผิวที่บอบบาง เราก็แนะนำเลยว่าตัวสครับหน้าอะโวคาโดโยเกิร์ตตัวนี้ก็สามารถช่วยดูแลผิวได้ค่อนข้างครบเลยนะจ๊ะก็ยังไงก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะทางคิมนะ ช่องเพลินผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะจ๊ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนั่นเองนะแล้วก็ถ้าใครนะมีประสบการณ์เคยใช้ตัวสครับหน้าอะโวคาโดโยเกิร์ตของทางร้านเพลินนะหรือว่ามีเคล็ดลับในการสครับหน้าหรือว่าดูแลผิวหน้ายังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้ช่องเพลินผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะจ๊ะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะยังไงกลับมาเจอกันคลิปหน้านะก็มาพบกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรนั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย